ซึ่งในเรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะใครที่อยู่ในแวดวงน่าจะรู้จักคนนี้เป็นอย่างดีนะคะเขาคือมิสเตอร์โอ๋ค่ะเป็นผู้ที่เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง Think of Living นะคะถือเป็นเว็บไซต์และเป็นรายการที่รีวิวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มากมายในหลายโครงการเกือบทุกโครงการแล้วก็ว่าได้นะคะโดยเขาจะมาพูดถึงเรื่องของการเก็งกำไรในตลาดคอนโดมิเนียมค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเก็งกำไรยากพอสมควรถ้าใครอยากจะทำกำไรจากการซื้อขายใบจองสิ่งสำคัญคือต้องทำการบ้านหนักมากถึงจะมีโอกาสอยู่รอดค่ะ
ตลาดคอนโดปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างจากอดีตพอสมควร อันเนื่องมาจากว่าคอนโดสมัยก่อนเนี่ย location เนี่ยจะอยู่ใน prime location ไม่ได้ยึดโยงกับเรื่องของทำเลใกล้รถไฟฟ้าเลย แต่พอมาระยะหลังที่เริ่มมีรถไฟฟ้าใช้แล้วเนี่ย เขาก็เริ่มเอาคอนโดมิเนียมไปอยู่ใกล้รถไฟฟ้ามากขึ้น คือคอนโดสมัยปัจจุบันเนี่ยจะแข่งกันว่าใครอยู่ใกล้รถไฟฟ้ามากกว่ากัน เป็นหลักเลยนะ อันนี้คือข้อแรกเรื่องของทำเล ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของขนาดของห้อง สมัยสัก 10 ปีที่แล้วเนี่ยคอนโดมิเนียมขนาด one bedroom นะ เขาเริ่มกันประมาณ 65-70 ตารางเมตร นี่คือห้อง one bedroom นะ แต่ปัจจุบันห้อง 60 ตารางเมตรนี่ก็ทำเป็นห้อง 3 bedroom กันแล้วในปัจจุบันนี้ คือขนาดของห้องมันลดลงไปเรื่อยๆ จนในปัจจุบันเนี่ยห้องส่วนใหญ่ของคอนโดมิเนียมที่ทำขายในปัจจุบันเนี่ย เขาจะทำอยู่ในระดับประมาณไม่เกิน 30 ตารางเมตร ห้อง one bedroom ไม่เกิน 30 ตารางเมตรเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ประมาณ 60%ของตลาดเลยทีเดียว ซึ่งขนาดห้องขนาดนี้ ที่เล็กจริงๆอ่ะ มันเล็กลงไปกว่านั้นอีกนะ คือขนาดห้อง one bedroom บางห้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 22.5 ตารางเมตรเอง สิ่งที่มันแตกต่างไปจากอดีตก็คือ เวลาเราทำห้องเนี่ยแล้วห้องมันเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเนี่ย ทาง developer เลยมักจะต้องจัดแพ็กเกจของพวก เฟอร์นิเจอร์หรืออะไรต่างๆ ให้มันมา fit in พอดีกับห้อง แล้วมันยังเกิดตลาดใหม่ๆ ในเรื่องของตลาดการหาเฟอร์นิเจอร์เข้าคอนโด ที่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ขนาดที่มันกระทัดรัดอะไรพวกนี้ปรับเปลี่ยนใช้งานได้ง่าย ซึ่งเรื่องพวกนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยทำคอนโดมิเนียมมาขนาดนี้คงขายยากน่าดู แต่ในปัจจุบันเนี่ยคนเริ่มรับได้มากขึ้นมากขึ้น โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งเรียนจบเพิ่งทำงานเพิ่งอะไรพวกนี้ การอยู่ห้องขนาดไม่เกิน 30 ตารางเมตรกลายเป็นความคุ้นชินไปละ หมายถึงกลายเป็นแบบสิ่งที่ยอมรับได้ การซื้อใบจองคอนโดมาขายต่อเนี่ยถ้าเทียบสถานการณ์ในตอนนี้กับสถานการณ์สมัยสัก 5 ปีที่แล้วนี่มันแตกต่างกันมากเลยนะ สมัย 5 ปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่า supply ในคอนโดยังไม่เยอะมาก และความต้องการคอนโดค่อนข้างมาก ผู้ผลิตที่เป็น developer เวลาเขาผลิตคอนโดมิเนียมมาเนี่ยพอมี demand เข้ามามากเขาก็สามารถปรับราคาขายขึ้นไปได้เรื่อยๆ พอเขาปรับราคาขายขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ย คนที่ซื้อในตอน pre-sale ตอนที่เปิดโครงการใหม่ๆก็จะมีช่องมี gap ในการ ขยับราคาขายขึ้นของ developer เนี่ยมาทำกำไรได้ดังนั้นเนี่ยสมัยสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย จึงเป็นสถานการณ์ที่แบบว่านักเก็งกำไรชอบมากคือคอนโดทุกอันที่หยิบฉวยมาซื้อนี่มันทำกำไรได้หมดเลยเกือบจะเรียกว่าคอนโดที่ซื้อมาแล้วไม่ทำกำไรนี่ถือว่ามีน้อยมาก ในขณะที่ในปัจจุบันเนี่ย การทำกำไรจากการเก็งกำไรเนี่ยน้อยลงไปเยอะอันเนื่องมาจากว่าราคาคอนโดมิเนียมเนี่ยมันปรับขึ้นไปเยอะแล้วพอมันปรับขึ้นไปเยอะแล้วเนี่ยผู้บริโภคเนี่ย ที่เป็นผู้อยู่จริงเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะซื้อในราคาที่มันแพงเกินไปได้เขาก็มีราคาที่เขาซื้อได้ในราคาที่จำกัดดังนั้นเนี่ย พอคนพยายามจะเก็งกำไรเนี่ยมันจะแป๊กพอโครงการก็ทำเสร็จแล้วจะต้องโอนเนี่ยมันจะแป๊กตรงที่ว่า ไม่สามารถที่จะขายดาวต่อได้ก็เลยจะต้องทิ้งดาวกันบ้างต้องขายขาดทุนกันบ้างซึ่งเราจะเห็นอยู่เยอะๆอย่างไรก็ดีบางโครงการเนี่ยที่มีความต้องการสูงแต่แถวนั้นเนี่ยมี supply ต่ำมันก็ยังพอที่จะเก็งกำไรได้แต่คนที่จะมาเก็งกำไรแล้วได้กำไรมันจะไม่เหมือน 5-6 ปีที่แล้วที่หยิบโครงการไหนก็ได้คนที่เก็งกำไรแล้วได้กำไรในยุคนี้จะต้องเป็นคนที่ทำการบ้านเยอะมีความรู้มากรู้จักจังหวะรู้จักจังหวะว่าต้องซื้อในราคาไหนตอนไหนและปล่อยตอนไหนในราคาเท่าไหร่ถึงจะอยู่รอดครับ การเก็งกำไรเนี่ยทำได้แต่ว่าคนที่มาเก็งกำไรต้อง add value ให้กับตลาดด้วยก็คือคนที่เก็งกำไรเนี่ยเขามีประโยชน์นะเขามีเครือข่าย ที่ผู้ซื้อที่เป็นที่เขาสามารถจะไปขายต่อได้แล้วเขาก็เรียกว่าช่วย developer ในการระบายของได้อะไรพูดได้แต่ การเก็งกำไรต้องเก็งกำไรด้วยความรู้ต้องรู้จริงๆว่าโครงการนี้มันเอาไปเก็งกำไรเอาไปทำอะไรได้ไม่ใช่แบบสักๆแต่ซื้อมาแล้วมาคาดหวังในอนาคตเองว่า มันจะราคาขึ้นอย่างนั้นไม่เรียกเก็งกำไรอย่างนั้นเรียกว่าเล่นพนันละคือไม่มีความรู้มากพอที่จะมาเล่นในตรงส่วนนี้ ก็เรียกว่ายังเก็งกำไรได้อยู่แต่ต้องใช้ความรู้มากกว่าเดิมมากครับ
ด้วยโครงการที่มากขึ้นนะคะบวกกับแนวรถไฟฟ้าที่ขยายไปในหลายพื้นที่ในวงกว้างนะคะทำให้การเก็งกำไรในคอนโดมิเนียมนั้นทำได้ยากขึ้นทำได้แต่ต้องรู้ลึกรู้จริงและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับโครงการด้วยนะคะ